ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ออกระเบียบว่าด้วยการตั้งงบประมาณของท้องถิ่นเพื่อสมทบกองทุนฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วซึ่งเขาลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับระเบียบฉบับที่ 3 นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการแก้ไข นะครับในข้อที่ 3 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการตั้งงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสมทบกองทุนฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 เป็นการยกเลิกข้อ 3 ของฉบับที่ 2 นะครับแล้วก็ให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนคำว่ากองทุนก็หมายความว่ากองทุนหรือกองทุนหมุนเวียนที่จัดตั้งขึ้นโดยกฎหมายก็ได้แก่วงเล็บ 1 กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่และกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติวงเล็บ 2 กองทุนสวัสดิการชุมชนที่ประชาชนในชุมชนได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้น และได้รับการรับรองตามกฎหมายว่าด้วย การส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมและวงเล็บ 3 เนี่ยกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพตามกฎหมายว่าด้วยกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพซึ่งดำเนินการในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมทบกองทุนนะครับประกาศณวันที่ 9 มีนาคมพุทธศักราช 2565 และ มีผลบังคับใช้แล้วนะครับเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 แล้วก็มีผลถัดจากวันประกาศก็คือมีผลตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ